ในไฟล์วิดีโอตัวนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการโอนสายลูกค้าไปยังการประเมินความพึงพอใจ และสังเกตเห็นว่า status ตอนนี้นะครับของ agent จะเป็นสีเขียวคือ Active อยู่ Active คือสายนี้กำลังคุยกับลูกค้าอยู่ ขณะที่กำลังคุยกับลูกค้าใกล้จบแล้วลูก agent ต้องการส่งสายลูกค้าไปยังการประเมินความพึงพอใจ สามารถกดได้ที่รูป Contact หรือรูปโฟลเดอร์ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะปรากฏหน้าจอหน้าจอใหม่ขึ้นมากรอกหมายเลข หกเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามี record ของ Survey อยู่ number หกเก้าศูนย์ศูนย์ เราเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปโทรศัพท์นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งที่ปุ่ม Transfer จะสังเกตเห็นว่า status ของเราขณะนี้คือ Wrap Up สายของลูกค้ารายนี้จะถูกส่งไปการประเมินความพึงพอใจเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะ Wrap Up นี้คือ agent กับลูกค้าเนี่ยได้ทำการหลุดออกจากกันเรียบร้อย หลังจากนี้เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนสถานะ Wrap Up กลับมาเป็น Idle เพื่อบอกระบบว่าพร้อมที่จะทำรับสายลูกค้ารายใหม่ การที่จะเปลี่ยน status จาก Wrap Up กลับมาเป็น Idle สามารถกดที่ลูกศรขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดบางท่านอาจจะไม่เห็นหน้าต่าง Pop up ตรงนี้ สามารถดับเบิลคลิกที่ไฟล์สีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิก จะปรากฏหน้าต่าง Pop up ตรงนี้ขึ้นมา เรานำลูกศรคลิกไปคลิกซ้ายที่ลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเจอเหตุผลว่า call complete คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วกดโอเค จะสังเกตเห็นว่า status จาก Wrap up ได้เปลี่ยนกลับมาเป็น Idle เพื่อบอกระบบว่าเราพร้อมที่จะรับสายต่อไปแล้วนะครับ